แล้วกันนี่ทอดมันเลย วันนี้ก็อีกวันกับที่มาช่ำกับช่ำ ไว้ปลูก อ่าช่วง หน้าค้นปีหน้ากับใส่ลงไป พอดีช่ำมาไล่กระตั้งกับ
บอกกันเลยเชื่อตอนไร
อ๋อ ว่ากันสีต้นไร มันสีต้นตะเคียนทองกับ ช่ำไปไล่ไล่กระตั้ง หกมังที่ห้าต้นที่ห้าต้นวันนี้มาชำลงทุ่งแล้ว ชำที่ที่ห้าต้นกับสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าไปซื้อกับว่านี่ต้นไม้เป้งอ่ะ ต้นไม้เป้ง
นี่ถ้าคนที่เป็นแฟนครับ มาขอนี่ให้มาอ่ะ
อุ้ยง่ายกับ ง่ายเลย
ต้องมีกติกาผือมั่งกับ
โอ้ไม่มีเลยมาเฉยๆมาเฉยๆมาตกเดือนเดียวกัน
ให้ก็ติดตาม YouTube ก่อนไหม
โอ้ถ้ากดก็ดีครับ ถ้ากดจะดีมากครับเป็นกำลังใจ
กดไลค์
งั้นแหละกดไลค์
กด Subscribe
Subscribe คนติดตามกับ ก็จะรู้ว่าโอ้
ช่องอะไรค่ะ
โอ้นี่ยูทูบช่อง สวนลุงปิ้น Channel ครับ คนกลางบ้านก็ติดโควิดไปไหนไม่ได้ก็แต่ได้ YouTube ผมเล่นอยู่ ผมจับไปไหนก็จับใต้เม็ด เห็นเราไปครับนี่เห็นนายเอาคลิปเดียวของเรา นี่ว่าจำต้นตะเคียนใต้ต้นมะนาว ยิงก๊อก